พวกนี้มันก็จะทำให้ร่างกายเราอักเสบโดยที่เราไม่รู้ตัว แต่เราอักเสบอยู่แบบนี้อักเสบอยู่แบบนี้แล้วมันจะส่งผลต่อภาวะเจริญพันธุ์ซึ่งมันก็มีงานวิจัยเกี่ยวกับโรคทางสูติศาสตร์ต่างๆนะคะที่มันเชื่อมโยงมาจากร่างกายอักเสบ Mediterranean Diet คืออะไร พวก Mediterranean Diet พูดง่ายๆว่าทำไมมันมีผลดีต่อภาวะเจริญพันธุ์ มันเป็นอาหารที่ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย คราวนี้การอักเสบในร่างกายเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราเอาเอามีดมาตัดแล้วเราเป็นแผลบางทีอักเสบในร่างกายเรามองไม่เห็น มันเป็น inflammation ที่เกิดในร่างกาย เมื่อร่างกายเรามีฟังก์ชันการทำงานที่ผิดปกติ ฮอร์โมนไม่สมดุล มีความเครียด นอนไม่พอ กินอาหารไม่มีประโยชน์ มีไขมันในร่างกายมากเกินไป พวกนี้มันก็จะทำให้ร่างกายเราอักเสบโดยที่เราไม่รู้ตัว แต่เราอักเสบอยู่แบบนี้อักเสบอยู่แบบนี้แล้วมันจะส่งผลต่อภาวะเจริญพันธุ์ซึ่งมันก็มีงานวิจัยเกี่ยวกับโรคทางสูติศาสตร์ต่างๆนะคะที่มันเชื่อมโยงมาจากร่างกายอักเสบ อาจจะก่อให้เกิดโรคภาวะของ พี ซี โอ เอส นะคะภาวะที่ไข่ไม่ตกเรื้อรังประจำเดือนมาไม่ปกติอ่ามีภาวะของเยื่อบุโพรงมดลูกนะคะเจริญผิดที่เมนไม่ปกติไข่ไม่ตก พวกนี้มันเกิดจากร่างกายอักเสบนะคะหรือว่าระบบเลือดที่ไม่ดีอาจจะส่งผลให้ตัวอ่อนฝังตัวได้ยากขึ้น เหล่านี้บางทีเราไม่รู้มันเป็น inflammation ที่เกิดในร่างกาย ซึ่งปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลให้เกิด inflammation และไปกระตุ้นให้ inflammation นั้นน่ะมันเหมือนกับไปสุมไฟมันอยู่ตลอดเวลาก็คือการทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ ไปทานพวกน้ำตาล พวกของหวานของมันของทอด พักผ่อนไม่เพียงพอไม่ออกกำลังกายอ่ะเรามาดูว่าอาหารนะคะที่เป็นรูปแบบ Mediterranean Diet เนี่ยคืออะไรบ้าง น้ำมันที่เขาใช้ทำอาหาร เราเนี่ยชอบกินผัดกินทอดใช่ไหม เขาใช้ olive oil olive oil น้ำมันมะกอก เพราะฉะนั้นไขมันที่ดีคือ fatty acid กรดไขมันดี แต่กินจากอะไรหนึ่ง olive oil น้ำมันมะกอกสองก็บอกว่าให้กินผักและผลไม้ให้มันเพิ่มขึ้นสิ บางคนไม่กินผักจะไม่กินผักทำไมต้องกิน eat more fruit and vegetables because fruit and vegetables have nutrients มันมีวิตามินมีสารอาหารและมันมีแร่ธาตุ phytonutrients แต่ละสีของผักต่างๆ ก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระ มีวิตามินและแร่ธาตุที่แตกต่างกัน ซึ่งบางทีเราไม่ได้จากการทานอย่างอื่น มันได้จากการทานผักและผลไม้ เช่นแครอทเขาก็มีเบต้าแคโรทีน มะเขือเทศเขาก็มีไลโคปีน อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมคะ ข้อที่สามนะคะก็บอกว่าถ้าจะกินแบบเมดิเตอร์เรเนียนก็คือให้ choose whole grains instead of refined breads and pastas อ่ะก็บอกว่าให้เลือกกิน whole grain grain คือธัญพืชที่มันเต็มเมล็ด ธัญพืชที่มันไม่ได้ผ่านการ refine คือการขัดสี ครูเกตย้ำทุกครั้งธัญพืชที่ครูเกตทานไม่ผ่านการขัดสีนะคะ แล้วก็แนะนำให้แม่ๆทานงาดำ พวก flaxseed อัลมอนด์ลูกเดือยนะคะ เมล็ดฟักทอง ควินวา เพราะถ้าร่างกายเรานะคะ กินพวกข้าวขาว กินพวกขนมปังขาว กินแต่เบเกอรี่ น้ำตาลหวานๆเข้าไป เข้าไปปุ๊บนะคะ เป็นพวก refine นะ ไม่ใช่เป็นพวก complex นะ ไม่ใช่เป็นพวกเชิงซ้อนเนี่ย เข้าไปปุ๊บน้ำตาลพุ่ง เข้าไปปุ๊บน้ำตาลพุ่งนะคะ ระบบมันก็จะรวน ฮอร์โมนอินซูลินหลั่งมารวนนะคะ มันก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ส่งผลให้เกิดภาวะ พี ซี โอ เอส และส่งผลให้ภาวะร่างกายเกิดการอักเสบนั่นเอง ข้อที่สี่ การทานแบบเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ ก็บอกว่าคุณลองเปลี่ยนสิ ลองแทนที่จากการทาน red meat พวกเนื้อแดงต่างๆ ให้เปลี่ยนมาทานปลา อย่างน้อยเนี่ยนะ twice per week คือ สอง ครั้งต่อสัปดาห์ ลองเปลี่ยนดูไอ้ที่เรากินแบบพวกเนื้อหมูเนื้อแดงอะไรพวกเนี้ย เปลี่ยนมาเป็นเนื้อปลา ปลาอะไรก็ได้ที่แม่ชอบนะอ่าแซลมอนก็ยิ่งดี เพราะมีโอเมก้าสาม มีไขมันดี ปลาทูปลาช่อนอะไรก็ได้ที่แม่ชอบนะ เปลี่ยนจากการทานเนื้อมาเป็นปลา เห็นไหมคะ เนื้อปลามีกรดไขมันดี และทำไมเขาถึงบอกว่า red meat พวกนี้ เพราะ red meat เนี่ยบางครั้งเนี่ยนะคะแม่มันมีคอเลสเตอรอลที่แทรกอยู่ แล้วมันอาจจะมีสารเร่งเนื้อแดงอะไรต่างๆ ที่มันจะไปส่งผลให้ฮอร์โมนเราเนี่ยมันผิดเพี้ยนได้ ลองกินปลาแทนเนื้อนะคะ อย่างน้อย สอง ครั้งต่อ week เราต้องการโปรตีนเราทานจากเนื้อสัตว์ มันไม่จำเป็นว่าเราต้องทานจากเนื้อแดงอย่างเดียว เพราะว่าเราทานจากพืชเราก็ได้โปรตีนเหมือนกันแม่พวกถั่วเหลือง พวกถั่วลูกไก่นะคะเอ่อแล้วก็งาดำเนี่ยโปรตีนสูงเทียบเท่าเนื้อสัตว์ เราก็เน้นเป็น plant based protein อ่ะอันที่ห้านะคะ อันที่ห้าเขาก็บอกว่าให้ลดการทานพวก fat นะคะ ก็คือไขมันนะคะ ไขมันที่นี้คือพวกไขมันเลวนะคะอ่าแล้วก็ให้ทานนม ถ้าจะทานนมให้เลือกทานนมแบบ whole milk นะคะ whole milk คือนมที่มีไขมันเต็มส่วนนะคะไขมันเต็มส่วนในที่นี้คือไขมันในนม ซึ่งเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยเขาสนับสนุนในการที่เราจะทานไขมันดี เพราะฉะนั้นไขมันในนมก็เป็นไขมันที่ดี ก็ทานแบบ whole milk